สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวนะครับ การ ใช้รอกนะครับ Wolf Striker นะครับผมนี่นะครับตัวนี้นะครับ Wolf Striker ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ อ่าผมได้ผ่าคลิปรอกตัวนี้ไปแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ไปย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้าน Wolf นะครับ Wolf Wolf Gang Shop นะครับ มีทั้ง Shopee และใน Lazada นะครับ ที่สนับสนุนรอกตัวนี้นะครับมาให้ผมรีวิวนะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีเยอะนะครับ ร้านนี้นะครับมีทั้งคันเบ็ดรอกนะครับรอกสปินนิ่งรอกเบสมีหมดนะครับ มีทั้งหมวกมีทั้งเสื้อนะครับเนี่ยเสื้อของร้าน Wolf นะครับ เป็นผ้า ยู วี กันแดดนะครับ แล้วก็ถุงมือนะครับถุงมือของร้าน Wolf ด้วยนะครับ ก็ยังไงใครสนใจก็เข้าไปช้อปปิ้งกันได้นะครับผมอ่านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวการตีเหยื่อนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ การตีจะมารีวิวการตีเหยื่อกบยางนะครับ สาย พี อี เนี่ยผมใส่เป็นสาย พี อี สองไว้นะครับ แล้วก็สลับสีทุกๆสิบเมตรนะครับ แล้วก็ใช้เหยื่อประมาณ วันนี้กะว่าจะใช้เหยื่อประมาณ หก ถึงแปดกรัมกว่าๆนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเหยื่อ งานช่อนนะครับ ที่นานาใช้กัน กันน่าจะน่าจะใช้กันในแรงเนี้ยในแรงเหยื่อน้ำหนักเนี้ยน่าจะใช้กันเยอะนะครับ ก็เลยเอาเฉพาะน้ำหนักเหยื่อในแรงหกถึงแปดกรัมเนี่ยมาตีให้นานาดูนะครับว่าการทำงานของรอกนะครับ แล้วก็ระยะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็เดี๋ยว คันเนี่ยผมใช้คันไดว่าคอสคอสแฟร์ อี เอ็กซ์ นะครับ เวท สิบถึงยี่สิบปอนด์นะครับคันสองท่อนนะครับเบสสองท่อนนะครับ ยาวหกฟุตหกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อกบยางนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ประมาณแปดกรัมนะครับ แปดกรัมนะครับ ก็สำหรับรอกนะครับ รอกผมจะปรับ ปรับหน่วงไปที่เบอร์ คือตัวนี้มันมีเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับไปที่หน่วงเบอร์ยี่สิบเลยนะครับ ผมว่าตียังไงบ้างนะครับ อ่านะครับ ก็เปลี่ยนมาฝั่งนี้กันดูบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าได้ประมาณกี่เมตรนะครับ อ่านี่นะครับ สีเขียวนะครับ โอ้ย ติดอะไรแล้วเนี่ย สีชมพูนะครับ เริ่มที่สีชมพู สิบแล้วนะครับ สีสีน้ำเงิน ยี่สิบ ก็เกือบเหมือนเดิมครับ เกือบเกือบสามสิบเมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ลองปรับหน่วง เมื่อกี้มันก็มีมีแบบ อ่ามีฟู่เป็นบางครั้งนะครับผมเดี๋ยวผมปรับ เดี๋ยวลองลดเบอร์หน่วงลงสักเบอร์อ่าสิบ ลดไปเบอร์สิบหกดูนะครับ อ่านี่ครับ ลดไปเบอร์สิบหกนะครับ ลองดูนะครับ เมื่อกี้ลืมเช็คนะครับ <laughs> ลืมเช็คเหยื่อนะครับ ตีออกไปเหยื่อไปพันแบบไกด์นะครับ ฟู่เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าฟู่เนี่ยเยอะๆนะครับนะนะนะพยายามอย่าถอด spool นะครับ พยายามค่อยๆดึงนะครับใจเย็นๆนะครับ ถ้าไปถอด spool เนี่ยโอกาสที่มันจะฟู่หรือว่าเราแกะไม่ได้เนี่ยมันจะ เยอะกว่าเดิมนะครับ เนี่ยครับใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ทีนี้ถ้ามันติดปุ๊บมันติดปุ๊บเราก็ดึงกระจุกข้างในออกมานะครับ แล้วก็ดึงต่อนะครับ หาปมนะครับ หาปมที่มันเป็นจุดที่มันคลายตัวออกนะครับ เนี่ยครับ พอสะดุดแล้วก็ค่อยดึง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 ย้อนขึ้นมานะครับ แล้วค่อยดึงใหม่นะครับ เดี๋ยวมันก็จะได้เองนะครับ ใจเย็นไม่ต้องใจร้อนนะครับ เพราะเห็นนะนะหลายคนบางคนเนี่ย ถอด spool ออกนะครับ พอถอด spool ออกเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราจะอ่าแก้แก้ปมแก้ฟู่ได้ยากกว่าเดิมนะครับ เนี่ยครับได้แล้วครับ นะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแก้ออกมานะครับ เนี่ยครับสุดแล้วครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยได้แล้วนะครับ ผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ <laughs> กี้หน่วง หน่วง หน่วงเบอร์สิบหกเนี่ยมันมันฟู่นะครับ ไม้แรกนะครับที่ปรับนะครับ เดี๋ยวลองลองดูอีกไม้หนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยนะครับผม นี่นะครับกรณีถ้าเกิดว่าเนี่ยเราไปถอด spool นะครับออกมานะครับ ผมเราก็จะไม่รู้แล้วครับว่าเราจะไม่รู้ปมที่เราจะต้องดึงนะครับ ว่ามันมันคลายแล้วหรือยังนะครับเพราะพอพอแกะ spool ออกปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไอไอ ที่เราดึงมาเนี่ยมันจะกลายเป็นเงื่อนผูกทันทีนะครับ แล้วมันก็จะแน่นขึ้นมันจะคลายไม่ออกนะครับเนี่ยผมทำให้นานาดูเลยนะครับหมายว่าถ้าเกิดเราไปดึงอย่างเงี้ย นะครับ ดึงปุ๊บเราไม่รู้ว่าไอ้ตรงที่มันมันพันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ปมนะครับ เนี่ยนะครับปึ๊บอ่ะดึงให้นะนะดูเลยเดี๋ยวผมค่อยตัดผูกใหม่นะเนี่ยครับไปดึงอย่างเงี้ย คือเราไม่รู้ว่าเออปมมันปมที่มันพันจริงๆมันอยู่ตรงไหนนะ หาหาต่อให้เราหาเจอนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นเข้าเงื่อนไปซะแล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่นี่ผมดึงออกมาแล้วนะครับเนี่ยไปดึงอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บ มันก็จะพันไปเลยนะครับซึ่งถ้า งั้นคือถ้าใจเย็นๆอาจจะแก้ได้นะครับส่วนใหญ่นะครับที่ผมเจอเคยเจอมาเนี่ยผมเองนะครับก็แก้ไม่ค่อยได้นะครับในการถอดสปูลออกมาแก้นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวตัดผูกใหม่ดีกว่านะครับ เมื่อกี้นะครับที่ฟู่นะครับผมไปต่อสายมาเรียบร้อยแล้วนะครับผูกใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูปรับหน่วงที่เลขสิบหกเหมือนเดิมนะครับเหยื่อแปดกรัมนะครับดูว่าจะฟู่หรือเปล่านะครับถ้าฟู่เดี๋ยวต้องปรับกลับขึ้นมานะครับ ฟู่นะครับ ก็เดี๋ยวปรับไปที่เลขสิบลองดูสิบแปดดูนะครับ สิบแปดจากสิบหกมาสิบแปดนะครับ ก็ยังฟู่นะก็ยังฟู่นะครับเบอร์สิบแปดนะครับผม นะครับเดี๋ยวกลับไปเบอร์ยี่สิบเหมือนเดิมแล้วเลยแล้วกันนะครับ <laughs> อ่านะครับเบอร์ยี่สิบนะครับ ก็ <coughs> เป็นหน่วงเบอร์ยี่สิบนะครับเหยื่อแปดกรัมนะครับ ถ้าตีสนุกสนุกนะครับผมว่า นี่นะครับ สุดที่ตรงนี้พอดีนะครับเดี๋ยวลองเอามาดูนะครับกอกลับมาดูนะครับ อ่า สีม่วงนะครับ อ่าสิบแล้วนะครับเริ่มสีเขียว สีเขียว ยี่สิบสีชมพู สามสิบนะครับเนี่ยครับสามสิบพอดีนะครับ สามสิบเมตรนะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เหยื่อนะครับ ห้าจุดห้า กรัมบ้างนะครับกบยางนะครับผม ก็ หน่วงยังเป็นหน่วงเบอร์ยี่สิบนะครับ เหยื่อ ห้าจุดห้า กรัม หน่วงเบอร์ ยี่สิบ นะครับ อึ๊บ ลองดูได้กี่เมตร สีม่วงนะ อึ๊บ สีม่วง สิบแล้ว เกือบ ยี่สิบ อ่า ประมาณนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร เกือบสามสิบนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองลดเบอร์หน่วงดูอีกนะครับ สักเบอร์สิบหกดูนะครับ จะฟู่ไหม หน่วง หน่วงเบอร์สิบหกนะครับ สุดที่สีม่วงพอดี อ่านะครับ ก็ เปิ๊บ พอดีเลย สามสิบ เมตรนะครับ หน่วงเบอร์สิบหกนะครับ เนี่ยครับ หน่วงเบอร์สิบหกนะครับ สามสิบ เมตร เหยื่อ ห้าจุดห้า กรัมนะครับ แต่ต้องเลียสายต้องเลี้ยงนิดนึงนะครับ ครับก็ อ่าจบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทำกับการรีวิวนะครับรอก Wolf Striker นะครับผม ก็เหยื่อที่ผมใช้เนี่ยเหยื่อแปดกรัมเนี่ยผมว่าปรับหน่วงให้ตีสนุกเนี่ยอยู่ที่สิบแปด เบอร์สิบแปดนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบเนี่ยผมว่ามันตีสนุกนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะฟู่ยากนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยมันเริ่มฟู่แล้วนะครับแล้วก็เหยื่อ ห้าจุดห้า กรัมเนี่ย ห้าจุดห้า กรัมเนี่ยปรับหน่วงอยู่ที่ประมาณเบอร์สิบแปดนะครับกำลังดีนะครับผมอ่านะครับก็หน่วงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระยะที่ทำได้นะเฉลี่ยแล้วอยู่ที่สามสิบเมตรนะครับผมสามสิบเมตรกับคัน หกจุดหก ฟุตนะครับผมเวทสิบ ยี่สิบนะครับ แล้วก็ การหมุนนะครับการหมุนก็ค่อนข้างลื่นนะครับค่อนข้างลื่นแล้วก็การตีออกไปนะครับการการ การ ตีสายออกไปเนี่ยเสียงที่ออกไปเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะอ่าไม่มีเสียงหวีดเสียงอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การกอสายกลับมานะครับก็มีอาการแบบว่า ตามตามลักษณะของเฟืองสูงนะครับมันจะมีอาการแบบ อ่าตึงๆนิดนึงบ้างนะรู้สึกบ้างนะครับกับความแบบไม่ราบเรียบนะครับเพราะว่ามันเป็นปกติของรอบสูงนะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นรอบรอบเจ็ดนะครับอ่ารอบเจ็ดนะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าในการใช้งานทั่วๆไปในงานน้ำจืดเนี่ยโอ้โหสบายๆนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ไปลุยน้ำเค็มมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่ามาใช้งานน้ำจืดเนี่ย ก็ยังใช้งานได้นะครับ ก็สรุปนะครับ โอเคนะครับรอกตัวนี้นะครับ ผมแล้วก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ